สรุปตอนนี้ถอนได้แล้วเหรอครับ วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 9:12 น. ตรงเนี้ย <coughs> เป็น 2 เมนูที่โผล่ออกมา เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเบอร์ K4 ถอนเข้าทันทีหรือจะเอาอีกอันหนึ่ง เราก็เลือกมีเบอร์ K4 ถอนเข้าทันที ซึ่ง พอเอา K4 ถอนเข้าทันทีปุ๊บ เราก็ใส่จำนวนเงินเลย ซึ่งตรงเนี้ยเลือกวิธีการถอนเงินอะไม่มีแล้ว ก็คือใส่จำนวนเงินไปเลย โปรดเลือกรายการจากหน้ารายการ โปรดเลือกรายการจากหน้ารายการ เลือกวิธีการถอนเงิน ซึ่งเราก็เอามีเบอร์ K4 เงินเข้าทันทีไปแล้ว แต่พอใส่ 840 แล้วถัดไปแหมยังถอนไม่ได้ ถอนเข้ายอดฝาก ถัดไป <coughs> กวนตีน